เขาคนนั้นอยากจะทำอะไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้ที่มีกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกนึกคิดที่เขาอยากจะทำกับคุณต่อไปในอนาคตนี้นะคะ หนึ่งถ้วยเขาอยากบอกรักคุณน่ะ เขาอยากยื่นถ้วยนี้ให้กับคุณ มันเหมือนกับ อยากจะพูดอยากจะบอกอะไรกับคุณจริงๆด้วยนะคะ Page of Swords อยากส่งข้อความหา อยากสื่อสาร อยากบอกความรู้สึกภายในใจที่เขารู้สึกกับคุณ แล้วก็อยากที่จะมอบของขวัญบางอย่างที่มีค่าต่อใจ ระหว่างคุณกับเขามากเลยนะ เหมือนกับเขายังรู้สึกถึงคุณมากๆเลยค่ะ โอ้ มีการบล็อกกัน มีการปิดกั้นความรู้สึกกันไปหรือเปล่าคะในช่วงนี้นะ เขากำลังพยายามหาทางที่จะติดต่อที่จะสื่อสารกับคุณอยู่นะคะ ยังคงยึดมั่นภายในใจอยู่นะว่าเป็นคุณเท่านั้นแหละ เราก็อยากที่จะสร้างครอบครัวกับคุณในอนาคตด้วยนะคะ หัวใจของเขานะคะยังยึดติดผูกติดอยู่ที่คุณเพียงคนเดียวเลยก็ว่าได้นะคะในตอนนี้ อยากกลับมาอยากดูแลคุณค่ะ แล้วก็เหมือนกับอยากได้รับในสิ่งที่คุณเคยได้ให้กับเขา และเขาก็อยากที่จะ ให้บางสิ่งบางอย่างกลับคืนให้คุณเหมือนกันนะ อยากจะตอบแทนในสิ่งที่คุณเคยใจดีกับเขา เคยให้เขา เคยช่วยเหลือเขา และในวันนี้เขาก็อยากจะกลับมาช่วยเหลือคุณเหมือนกัน เป็นห่วงเป็นใยมากๆ แล้วเขาก็อยากจะบอกคำขอโทษ นะคะ เขาเสียใจนะที่เคยทำให้คุณเสียใจ เสียใจถ้าหากว่า ในตอนนี้นะความสัมพันธ์ของคุณและเขามีประเด็นมีปัญหากันนะคะ เขากำลังหาวิธีที่จะเข้าหาคุณอยู่นะ ถึงแม้จะช้าหน่อยแต่เขาก็บอกว่าเขาจะมานะคะ เขายังไม่เคยลืมคุณแล้วก็ไม่เคยคิดที่จะลืมเลย เพราะว่าตอนนี้เขายังหาวิธีที่จะติดต่อหรืออาจจะมีอุปสรรคบางอย่างที่ขวางกั้นระหว่างคุณและเขาทำให้การเดินทางการสื่อสารหรือการที่จะพูดคุยกับคุณเนี่ยมันเป็นไปได้ยากในช่วงนี้ และปัจจัยสำคัญที่ทำให้เป็นอุปสรรคปัญหาก็คือช่วงนี้เขาน่าจะมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ด้วยนะคะ เขาอาจจะต้องแบกรับภาระอะไรหลายๆอย่างภายในครอบครัวที่เขาจะต้อง รับผิดชอบ แต่ดูเหมือนเขาก็จะพยายามหาช่องทางหลายๆทางนะคะ เพื่อที่จะให้มีการหารายได้หลายๆช่องทาง ทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถมีความมั่นคงในฐานะทางการเงิน สามารถสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็สามารถที่จะดูแลคุณได้ในอนาคตด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เขากำลังทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีความมั่นคงพอ แล้วก็สามารถผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาในชีวิตของตัวเองก่อน แล้วก็จะพยายามหาทางหาวิธีที่จะติดต่อที่จะเข้าหาคุณอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนนะคะ เพราะภายในใจของเขาเนี่ยยังยึดมั่นยึดติดอยู่ที่คุณอย่างที่บอกไปแหละเนาะ เขาอยากจะบอกรัก อยากจะขอโทษ อยากจะส่งข้อความหาแหละ มาตามมองตามส่องทางโซเชียลของคุณอยู่ตลอดเวลาค่ะ เขายังไม่เคยลืมคุณแล้วก็ไม่คิดที่จะลืมเลยนะคะ เขายังคิดที่จะกลับมาเสมอเพราะในใจเขารักคุณค่ะ แล้วเขาก็อยากจะบอกคำว่ารักคุณ ให้คุณได้รับรู้ด้วย ถ้าหากว่าเขาอะยังไม่เคยบอกคุณ ใจเขารักคุณมากเลยนะคะ ความรักที่อยู่ในใจของเขาเนี่ยมันเอ่อล้นมากๆเลยอะ เขาอยากจะบอกความรู้สึกกับคุณเร็วๆอยู่เหมือนกันนะ อยากจะกลับมาดูแลคุณแล้วก็ตอบแทนในสิ่งที่คุณเคยให้เขาเคยช่วยเหลือเขาเมื่อในอดีต แต่อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนะคะสำหรับคนคนนี้ เดี๋ยวเรามาล้วงความรู้สึกภายในใจของเขาเพิ่มเติมที่มีต่อคุณกันนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอีก และความรู้สึกของเขามันเอ่อล้นจริงๆค่ะ โดยเฉพาะความรักที่เขามีต่อคุณนะคะ เขาอยากจะบอกรักคุณเหลือเกิน แสดงว่าเขาอะยังไม่เคยบอกรักคุณจริงๆด้วยนะ และเขาก็ยังคงหวังว่าสักวันหนึ่งนะคะ คุณและเขาหรือความสัมพันธ์นี้จะได้มีโอกาสเริ่มต้นกันเป็นครอบครัวเดียวกันด้วยนะ เขาคิดที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อสร้างครอบครัวกับคุณจริงๆด้วยค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนมีอุปสรรคปัญหาบางอย่างนะคะ ที่ปิดกั้นที่ขวางกั้นระหว่างคุณและเขาอย่างที่บอกไปเนาะ เขาก็เลยยังรู้สึกเหมือนยังหาทางออกไม่เจอนะคะ เขารับรู้ได้แล้วแหละว่าเป็นคนที่เขาอยากจะให้มาเป็นคนในครอบครัวเดียวกันกับเขา อยากให้คนเนี่ยยอมรับคุณในแบบที่คุณเนี่ยเป็นคนรักของเขา และเขาก็รับรู้หัวใจตัวเองแล้วล่ะค่ะว่าเขาเนี่ยรักคุณมากที่สุด แล้วก็ไม่มีวันที่จะรักใครได้มากเท่าคุณอีกแล้วนะคะ แล้วเขาก็อยากจะขอโทษคุณจริงๆด้วย เขาอยากให้คุณเนี่ยให้อภัยเขาแล้วก็กลับคืนมา กลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ ภายใต้ความนิ่งเงียบของเขาเนี่ย เขากำลังพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะ สร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็จะได้สร้างครอบครัวไปกับคุณในอนาคต แล้วเขาก็รู้สึกถึงความเสน่หาแรงดึงดูด passion สิบแปด บวกกับคุณด้วยนะคะ มันมีความเจ็บปวดภายในใจเหลือเกินนะคะ ในความนิ่งเงียบของความสัมพันธ์นี้เขาก็ไม่ได้มีความสุขเลยนะคะ เพราะว่าการที่ไม่มีคุณเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเขามันก็ไม่เหมือนเดิม เพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะให้คุณอยู่เคียงข้างเขา อยู่เป็นครอบครัวเดียวกับเขา เขาอยากให้มีคุณเป็นส่วนหนึ่งในอนาคต แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเขาด้วย แล้วเขาก็อยู่ในช่วงเวลาที่เหมือนกับได้เคลียร์หัวใจตัวเองด้วยว่าสิ่งที่เขาต้องการที่สุด คนที่เขาต้องการที่สุดเนี่ยก็คือคุณนะคะ คุณเท่านั้นที่เขาอยากจะสร้างครอบครัว คุณเท่านั้นที่เขาอยากจะให้เป็นพ่อหรือแม่ของลูกๆในอนาคต มาดูข้อความในใจที่เขาอยากจะบอกกับคุณเพิ่มเติมในวันนี้กันนะคะ ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากจะบอกคุณว่าอะไร มีอีกคนในความสัมพันธ์หรืออาจจะมีคนไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับความรักของคุณและเขาในครั้งนี้นะคะ มันทำให้เขาเจ็บปวดมากเลยค่ะในตอนนี้ หนึ่งไม้เขาต้องการคุณมากๆ แล้วก็มี passion กับคุณมากๆเลยนะคะ และเขาก็บอกว่าให้เวลาเขาอีกสักนิดนึงนะคะ เพราะเขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเลยนะคะ เขารักคุณนั่นเอง เขาหวาดกลัวมาก เขาอาจจะกำลังหวาดกลัวกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ คุณพูดถูกและคุณก็ถูกต้องทุกอย่าง ถ้าเขาติดตามคุณไป เขาอาจจะต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยนะคะ ฉันคิดถึงคุณ แล้วคุณล่ะคิดถึงฉันไหม คิดถึงเขาไหมคะ คุณเป็นคนที่พิเศษมากๆ เป็นคนที่ไม่มีใครเหมือนคุณนะคะ เขารู้สึกแบบนั้น ฉันหวังว่าคุณจะยังรอฉันอยู่นะ เขาบอกมานะคะ รอเขาอยู่ไหม พวกเขากำลังรอคุณอยู่ คุณสองคนยังรอคอยกันและกันใช่ไหม คุณอยากจะทำให้เขาเนี่ยทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณ ฉันคิดว่าเราควรจะช้าลง ทุกอย่างมันอาจจะล่าช้านิดหนึ่งนะคะ ฉันต้องการพื้นที่หรือเขาต้องการเวลาเพื่อจัดการกับปัญหาอยู่เนาะ ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาของเรา ยังไม่ถึงเวลาสำหรับคุณและเขานะคะ เขาต้องการเวลาอีกสักนิดหนึ่ง ที่ฉันออกไปเพราะคุณบอกให้ฉันไป คุณไล่เขาเหรอ เขาถามมาว่าคุณมีตัวเลือกทางเลือกมากมายเลยใช่ไหมคะในตอนนี้ Yes ใช่เลย ตอบกันเหรอคะ ใช่เลยก็คือคุณไงคะ ในใจเขายังคงเป็นคุณและหนึ่งเหรียญยังมั่นคงที่คุณไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะคะ เขาขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะจัดการกับปัญหาต่างๆเนี่ยให้เสร็จสิ้นเสียก่อน และเมื่อถึงเวลาเขาจะกลับมาหาคุณค่ะ